ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน จัดตั้งขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การบริหารงานโดย นางปวริศาสิงห์อุดร ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน นางธนิดามีศรี และนางกรองแก้วขุมเพชร รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา มารยาทดีมีความสุข เอกลักษณ์ของสถานศึกษา องค์กรปลอดภัยใส่ใจคุณภาพ ปัจจุบัน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน มีผู้เรียนมารับบริการครอบคลุมทั้ง สิบห้า อำเภอในจังหวัดน่าน โดยมีหน่วยบริการประจำอำเภอ แปด หน่วยบริการ ขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบน่านสุขใจโมเดล ภายใต้วิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน บริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มุ่งสู่ครูมืออาชีพ สถานศึกษาปลอดภัย ภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนา ต้นไม้ประจำศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน ต้นจำปี หมายถึงความสดใสบริสุทธิ์และความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง สีประจำศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน สีม่วงชมพู สีม่วงหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ความเจริญก้าวหน้า สีชมพูหมายถึงความสุข ความสว่างอย่างสมบูรณ์ ความโอบอ้อมอารีต่อผู้อื่น ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน มีบทบาทหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง จัดและส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม Early Intervention และเตรียมความพร้อมของคนพิการ เพื่อส่งต่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนเรียนรวม โรงเรียนเฉพาะความพิการ ศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการ และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง การให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน แบ่งออกเป็นสองรูปแบบการให้บริการดังนี้ หนึ่ง การให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มในศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน และหน่วยบริการประจำอำเภอ สอง การให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มตามบ้าน จำนวน สิบห้า อำเภอในจังหวัดน่าน โดยมุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบบูรณาการ และทักษะการเรียนรู้สู่การทำกิจกรรมประจำวัน ตามสภาพจริงของผู้เรียนแต่ละบุคคล โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ตามโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู มีการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรสารศึกษา การศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สอง พัฒนาและฝึกอบรมผู้ดูแลผู้พิการ บุคลากรที่จัดการศึกษาสำหรับคนพิการ สาม จัดระบบและส่งเสริมสนับสนุน การจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสำหรับคนพิการ สี่ จัดระบบบริการช่วงเชื่อมต่อสำหรับคนพิการ ห้า ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการโดยครอบครัวและชุมชน ด้วยกระบวนการทางการศึกษา หก เป็นศูนย์กลางข้อมูล รวมทั้งจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ ด้านการศึกษาสำหรับคนพิการ เจ็ด สนับสนุนการจัดการเรียนรวม และประสานงานการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในจังหวัดน่าน ปัจจุบันมีการจัดตั้งหน่วยบริการ ศูนย์การเรียนรู้และโรงเรียนในเครือข่าย เพื่อขยายพื้นที่ในการช่วยเหลือคนพิการในจังหวัดน่าน ได้แก่ หนึ่ง หน่วยบริการอำเภอเวียงสา สอง หน่วยบริการอำเภอท่าวังผา สาม หน่วยบริการอำเภอนาน้อย สี่ หน่วยบริการอำเภอปัว ห้า หน่วยบริการอำเภอบ่อเกลือ หก หน่วยบริการอำเภอทุ่งช้าง เจ็ด หน่วยบริการอำเภอสองแคว แปด หน่วยบริการอำเภอเชียงกลาง เก้า ศูนย์การเรียนรู้สำหรับเด็กเจ็บป่วยในโรงพยาบาลน่าน สิบ ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับเด็กออทิสติก ได้แก่โรงเรียนบ้านหนองรังมิตรภาพที่ หนึ่งศูนย์เจ็ด อำเภอภูเพียง และโรงเรียนชุมชนบ้านทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน แปด ภาระหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมาย ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน มีโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น โครงการประทานทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม กิจกรรมคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กิจกรรมอาชาบำบัด กิจกรรมธาราบำบัด กิจกรรมเสริมทักษะในด้านต่างๆ และกิจกรรมส่งเสริมอาชีพผู้ปกครอง จากการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามความต้องการจำเป็นพิเศษ ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล เป็นไปตามมาตรฐานตัวชี้วัด และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร ครูมีการนำหลักสูตรสารศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการปรับปรุงพัฒนาการเรียนรู้ด้วยกระบวนการวิจัย มีการพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน มีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีพัฒนาการ เป็นไปตามที่หลักสูตรกำหนด และมีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการศึกษา ซึ่งนำมาใช้ในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้มีผลงานรางวัลที่เป็นประจักษ์ อาทิเช่น รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่นเป็นปีที่ เจ็ด ติดต่อกัน รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนชนะเลิศ ระดับยอดเยี่ยม รางวัลเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice เกียรติบัตรระดับทอง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบกอวอร์ด ระดับชาติ รางวัล ไอ คิว เอ Award ประเภทศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัด สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ระดับยอดเยี่ยม โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนแห่งความสุขต่อไป